สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักร้อยบนชุดพิเศษ ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นหลักร้อยบนนะ เป็นชุดพิเศษนะคะ อาจารย์วางหลักร้อยบนในชุดมาตรฐานไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีตัวชนก็โชคดีไปนะคะ ถ้าไม่มีตัวชนนี่เกิดเรื่องใหญ่นะคะ สูตรนี้ก็ค่อนข้างเดินดีนะ สูตรนะคะเป็นหลักร้อยบนเป็นชุดพิเศษนะคะ ชุดนี้ เพราะว่ามันมีแค่3ตัวนะคะ3ตัวมา1ตัวนะ อันนี้จะเป็นชุดพิเศษนะคะ ในตัวสูตรนะ เราจะใช้หลักแสนคูณด้วย2บวกร้อยบนคูณด้วย4บวกหน่วยล่าง10ครั้งที่2หน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก8คงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วบวกไปนะคะ1 1นะก็จะเดินมาแค่3ตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก906นะ เดี๋ยวลองแกะสูตรให้ดูสักงวดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปแกะด้วยกันงวดสุดท้ายเลยเนาะตั้งแต่906เดี๋ยวอาจารย์เปิดไปก่อน906ก็ระยะทางก็17งวดนะ906เราก็เริ่มตั้งแต่907นะคะ907กับ99นะคะแล้วก็3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะคะตามนี้เลยเนาะแล้วก็จะให้ออกที่906นี่นะคะ ตามนี้เลยเนาะ มาดูงวดที่1นะคะแสนคือ0นะ0คูณ2ก็ได้0ร้อยบนเลข9 9 4 3 6หน่วยล่างออก99และเลข9 10ครั้งที่2เลข1แล้วก็หน่วยครั้งที่2เลข4แล้วก็8คงที่นะคะ ตามนี้เลยเนาะ ทำการบวกกัน0 6 9 1 4นี่ก็เป็น20นะได้เลข0นะ0บวก8ได้8เดินเลยนะ8 9 0ออก906นะคะ งวดแรกนะคะ ก็คำนวณแบบนี้ทุกงวดนะคะ แล้วตรงนี้เนาะเราก็จะมีการบวกที่ตัวนี้คงที่นะคะ อาจารย์ก็บวกให้ทุกงวดนะเดี๋ยวขออนุญาตใส่สี 5 วินะ อ่ะเสร็จพอดีเลยเนาะ คราวนี้เรามาดูงวดที่2นะคะ ได้ มาที่890นะคะ เกิดจากการบวกกันทั้งหมดนี้เลย อันนี้เป็น4เป็น5เป็น12บวก8เป็น10หมดไปนะคะก็8ตัวนี้890ออก019บวกกันแบบนี้นะคะ ก็ได้ที่เลข0งวดที่3นะคะ789ออก903นะเข้าเลข9มีแค่3ตัวเองนะท่านผู้ชมสูตรนี้012ออก272นะคะหลักร้อยคือเลข2เราก็ เข้าอยู่นะคะ งวดที่5 872นะ ก็789ก็เข้ามาที่เลข8นะ แถมหลัก10มาให้ก็ มีนะคะเลข0นี่เลข7นี่นะแต่เดี๋ยวเราหาแต่หลักร้อยเนาะหาแต่หลักร้อยนะ ต่อมานะ456นะออก605ก็เลข6งวดที่7นะคะ567ออก530ได้เลข5ต่อมางวดที่8 453นะ453หลักร้อยคือเลข4นะ ก็ตรงนี้เลยนะมี4มี5ให้นะคะ ต่อมางวดที่9 782นะคะมี7กับ8ให้นะ ต่อมา งวดที่10 478นะคะหลักร้อยคือเลข4ก็ ตัว เด่นของหลักร้อยบน3ตัวนี้ก็3 4 5เข้ามาที่เลข4งวดที่11แล้วนะ812นะคะหลักร้อยคือเลข8เราทำมาก็มีคำนวณมาได้ที่890นะ ก็ได้เลข8ตัวนี้ งวดที่12นะ202นะคะ หลักร้อยเลข2นะ งวดที่13 446นะคะ446 446หลักร้อยคือเลข4นะคะตัวเด่นของหลักร้อยก็2 3 4นะ งวดแรกเข้าเลข2นะ202งวดที่13นี่ก็ล็อกเดียวกันนะ2 3 4ก็มาที่เลข4ล็อกเดียวกันนะ พอดูงวดที่14ต่อนะคะ ออกมาที่951นะคะ951ได้เลข9แล้วก็ได้เลข1นะคะ ต่อมาเนาะงวดที่15 9 9 0นะ เราเลข9สูตรนี้ได้ ตัวแถมมาหลายงวดอยู่นะคะ ได้ทั้ง9ด้วยนะตัวนี้ แล้วก็เลข0ตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้ได้1นะอาจารย์เอาสีเหลืองใส่นะดูความแตกต่างนี้ได้4นะ นี่ก็ได้เลข2นี่890ไม่มีนะคะ อันนี้ได้เลข8ดูตัวแถมนะเลข5 530ไม่มีค่ะอันนี้ให้ได้เลข5ได้เลข7อันนี้ได้เลข2นะตัวนี้ ตัวซ้ำนะ เหยียบหน่อย0ใช่ไหม แล้วก็9ตัวนี้ ได้แทบทุกงวดเลยเนาะ มีไม่ได้อยู่แค่1งวด2งวด3งวด4งวด มีไม่ได้4งวดนะคะที่ได้2ตัวเลยเนาะมา2ตัว หลายงวดเลยนะคะมีไม่ได้อยู่แค่4งวด4งวดก็ได้มาทั้งหมด13งวดเลยนะคะท่านผู้ชม3ตัวคือ3ตัวมา2ตัว13งวดเลยนะ โอ้เดี๋ยวดูตัวเลขงวดนี้เนาะ เดี๋ยวดูของงวดที่แล้วก่อน ตอนนี้เราเดินทางถึง990อยู่นะคะ990เลขมันคล้ายๆกันหลายงวดเนาะ9นี่ไหลมาหลายงวดเลยนะงวดนี้จะมาหรือเปล่านะท่านผู้ชมอาจารย์ก็กังวลนะคะเพราะว่าครบล่างชุดมหาลาภมันไม่มีเลข9นะ เดี๋ยวเบิ้ลขึ้นหน่อยนะ กลับไปเท่าเดิมอีกแล้วมั้ง ประมาณนี้แหละ นี่ค่ะคราวนี้เรามาดูงวดนี้เนาะเนี่ยนี่ก็ได้2ตัวอีกนะคะ2ตัวเดี๋ยวลอง ตัวไอ้890นะนี่10เดี๋ยวดูหลักแสนเนี่ย แสน เลข5นะ5 2เป็น10ร้อยบน9นะ9 9 4 3 6หน่วยล่างออก1 4ก็เลข4 10ครั้งที่2นะเลข4หน่วยครั้งที่2เลข6แล้วก็8คงที่เนาะเดี๋ยวลองบวกกัน0 6 4นี่เป็น10 4กับ6ก็เป็น10หมดไปแล้วนะคะเหลือเลข8ตัวนี้ยกมาเลย890นะออก097ใช่ไหมงวดที่แล้วนะ097เนี่ยมา0นะคะยังไม่หลุดนะ เราลองมาตามดูแล้วเลข0แล้วก็ยังแถมเลข9มาอีก แถมมาเลข9มาอีกนี่ค่ะแถม โอ้งวดนี้เนาะ ตรงนี้มานี่ไม่มานี่มา นี่มานี่ ตัวไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ยังคงอยู่แค่ที่ไม่มา2ตัวแค่ งวดที่1งวดที่2งวดที่3แล้วก็งวดที่4 4งวดเองนะคะท่านผู้ชมนอกนั้นมาหมดเลยเนาะ4งวดก็เท่ากับ13งวด ตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาเช็คงวดนี้ก่อนอาจารย์คำนวณผิดหรือเปล่านะคะแสนคือ2นะ2 2เป็น4ร้อยบนเลข0 0คูณกับ4ก็ได้0หน่วยล่าง9 1ก็เอาเลข1มา10ครั้งที่2 0 5 5ใช่ไหมเอาเลข5มาหน่วยครั้งที่2ก็5นะคะ5 5 0 5 5แล้วก็8คงที่10เนาะหมดไป 1กับ8เป็น9 9กับ4ตัวนี้ก็เป็น13เรียงไปเลยนะได้3 4 5นับไปนะ1บวก4เป็น5เป็น10เป็น15 5กับ8ก็เป็น13 3 4 5โอเคเนาะ3 4 5ท่านผู้ชมคะ จะมาตัวไหนเนี่ย ถ้าใครมี10หน่วยดีๆก็ลองใช้3ตัวเลยก็ได้นะแต่ถ้าเราจะเอาไปชนมาตรฐานนะ ถ้าเป็นมาตรฐานนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อนเนาะเดี๋ยวอาจารย์ลดให้แคปหน้าจอนะคะ ของตรงนี้ก่อน โหวูบวาบนะ เป็นชุดพิเศษนะ ตามนี้เลยเนาะแคปไว้ก่อนนะคะ3ตัวนี้ก็ ยังน่าสนใจอยู่นะ แล้วถ้าเราเอา3ตัวนี้นะไปชนมาตรฐานที่เราทำมากี่สูตรคะเดี๋ยวดูก่อนนะ มาตรฐานนะ หลักร้อยนะคะ นี่ค่ะ อาจารย์วางไปให้เนาะก็จะมีทั้งหมด4สูตรนี้นะคะ แล้วสูตรนี้ก็เพิ่งจะ อันนี้แบบ3ดาวเลยไม่หลุดนะ5 7 8 9 4นะคะ5 7 8 9 4มันก็จะชนแค่2ตัวนะตะกี้3 4 5ใช่ไหมเขียนอย่างนี้นะ3 4 5ถ้าเราเอาชนกับสูตรนี้สูตร3ดาวนี้ก็คือระยะยาวแบบไม่หลุดเลยนะคะ เลข5ก็มีนะคะ เลข4มีนะ ไม่มีแค่เลข3นะคะท่านผู้ชมเลข3แต่ถ้าเอาทั้งหมด4สูตรนี้เลยก็จะชนเยอะสุดที่4กับ5นะคะแล้วถ้าเราเอา3 4 5ตรงนี้นะคะมาวางนะคะเป็นร้อยบนเนี่ย3 4 5เพราะฉะนั้นก็ชน2ตัวนะ4กับ5 4กับ5ตัวไหนจะมานะคะ โอ้ ลองพิจารณาดูเนาะ พิจารณาดูนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะ มาสรุปให้หน้านี้แล้วกันอันนี้เป็นสมุดเก็บสูตรนะ อันนี้ก็เป็นแค่สมุดเก็บสูตรนะก็แคปหน้าจอเอาไว้แล้วเนาะ แล้วลองมาบวกต่อไปนะคะดูซิว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ สำหรับงวดนี้ ตามนี้เลยเนาะเป็นหลักร้อยนะคะเป็นหลักร้อยบนชุดพิเศษนะอาจารย์เสริมให้นะคะ เสริมให้จาก3 4 5เนี่ยมันยังมีตัวชนนะ มาไม่เอ่ยเนาะ เลข4กับเลข5สองตัวนี้ อันนี้ก็คือชุดมาตรฐานนะ4กับ5มาตัวหนึ่ง ชนมาทั้งหมด4สูตรใช่ไหมคะ4สูตร5สูตรเลยแหละเนาะ ชนไม่ชนแค่เลข3ตัวเดียวแล้วถ้าเอาเดี๋ยวจะมาลอกให้หน้านี้แล้วกัน มันจะชนตรงมันก็จะชนแค่4กับ5เหมือนกันถ้าแบบ5หลักใช่ไหม5หลักมันจะไม่มีเลข3งั้นก็ชนที่4กับ5เอาตามนี้แหละเนาะ อันนี้ก็ สวยที่เลข4แล้วก็เลข5นะคะ ตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวก็อาจจะลงนะ หลักหน่วยบนอีกหนึ่งสูตรที่ยังติดค้างอยู่นะคะแล้วอาจารย์ก็จะไป ย้ายไปที่ล่างก่อนนะคะท่านผู้ชมย้ายไปล่างนะจะมีครบล่างบางสูตรนะที่ยังไม่วางให้มีสูตรหนึ่งหาสมุดไม่เจอนะท่านผู้ชมค้นอยู่ตั้งหลายวันนะเพิ่งจะมาเจอ เมื่อเช้านี้นะแต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องล่างนะเป็นครบล่างระยะยาวนะคะท่านผู้ชม โอ้อาจารย์หานึกว่ามี คนมาเยี่ยมอาจารย์อยู่เนาะ เขาถูกหวยแล้วเขาก็มาเยี่ยมหาอาจารย์เขาก็เลย สมุดก็หายไปเล่มหนึ่งนึกว่าโอ้โหสงสัยถูกโด้ไปแล้วมั้งอะไรอย่างนี้โอ้ไม่นะคะยังอยู่นะคะอาจารย์หาไม่เจอเองเจอนะคะระยะทางทั้งหมดนะคะเป็น25งวดนะ ก็กำลังเข้ามา สูตรนี้อาจารย์เคยใช้นะท่านผู้ชมแล้วจำได้แล้วหาไม่เจอเนาะ มันจะเป็นสูตรแบบ7ตัวนะ7ตัวแต่มันก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ สูตรมันก็ไม่ได้ว่าจะโหเดินดีตลอดนะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะ ทีนี้ ตัวเนี้ยมันยังไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมแล้วมันชอบมา2ตัวด้วย อาจารย์กลัวมันจะออก5 7 4ไหม ถ้า5มาหลักร้อยจริงแล้ว4ไปอยู่ที่หลักหน่วยหลักหน่วยก็ไม่ทราบจะมีเลข4หรือเปล่านะคะในชุดมาตรฐาน หรืออาจจะมา2ตัวหรืออาจจะเข้าตัวเดียวฮะเข้าแค่แนวทางของหลักร้อย แล้ว หลักร้อย หลักหน่วยอาจารย์ก็มีเดินดีอยู่ 3-4 สูตรนะคะนอกนั้นก็หลุดแล้วเพิ่งกลับมาเข้าอะไรอย่างนี้แต่ที่ยังไม่หลุดเลยมีอยู่ประมาณ3สูตรนะคะที่ไม่หลุดนะเดี๋ยวอาจารย์จะลองวางให้ดูนะมันจะเป็นตัวไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะอาจารย์วางหลักร้อยชุดพิเศษนะ3 4 5นี้สูตรเดียวนะคะเป็น ชุดพิเศษส่วน4กับ5นี้ก็คือชุดมาตรฐานนะมาชนกันตามนี้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ